นายปราโมทย์ เทพกูล เกิดเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2518 ณ บ้านเลขที่ 81 บ้านปากยาม ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม พี่น้อง 8 คน เป็นบุตรคนที่ 8 สมรสกับนางวรรณภาเทพกูล อาชีพรับราชการครู โรงเรียนนาถ่อนพัฒนา มีธิดา2 คน 1. นางสาวปรินทร์เทพกูล กำลังศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 2. เด็กหญิงกมลชนกเทพกูล กำลังศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนอนุบาลประยูรศรี ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านปากยาม ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนโพนงามศึกษา ตำบลโพนงาม อำเภออากาศอำนวย เป็นนักเรียนทุนเปาปุ้นจิ้น ของบริษัทสหพัฒน์พิบูลจำกัดต่อเนื่อง 3 ปี สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนอากาศอำนวยศึกษา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร เป็นนักเรียนทุนมูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์ต่อเนื่อง 3 ปี สอบเข้าศึกษาระดับปริญญาตรี ตามโครงการคุรุทายาทของกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งสอบคัดเลือกจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่มีความประสงค์จะรับราชการครูเพียงจังหวัดละ1 คน สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง คณะวิทยาศาสตร์ วิชาเอกคอมพิวเตอร์ศึกษา จากสถาบันราชภัฏสกลนคร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยนครพนม ประวัติการทำงาน รับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โดยไม่ต้องสอบบรรจุแข่งขัน ตามเงื่อนไขนักเรียนทุนโครงการคุรุทายาท ณ โรงเรียนอุดมพัฒนาศึกษา อำเภอนาว่า จังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2540 ได้รับรางวัลครูผู้ดูแลนักเรียนดีเด่น จากกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่นของจังหวัดนครพนม ปี 2547 ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณ โรงเรียนนาถ่อนพัฒนา ตำบลนาถ่อน อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม สอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาคอมพิวเตอร์ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 22 ครูผู้สอนนักเรียน รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปี 2558 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนนครพนมวิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น จากสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษาแห่งประเทศไทย รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย รางวัลผู้สร้างชื่อเสียงในจังหวัด จากผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ในฐานะผู้ฝึกสอนกีฬาวูซู รางวัลเหรียญทองกีฬาเยาวชนแห่งชาติ เป็นคณะทำงานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ จัดทำหลักสูตรการศึกษาในเขตเศรษฐกิจพิเศษ เป็นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือขึ้นเวทีเสวนาในหัวข้อการจัดการศึกษาในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ในการแสดงนิทรรศการระดับประเทศ ปี 2562 สอบคัดเลือกเพื่อบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เป็นผู้สอบคัดเลือกได้ในลำดับที่ 1 ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนม และได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ โรงเรียนหนองซนพิทยาคม ตำบลหนองซน อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2562 และได้พัฒนาโรงเรียนในทุกมิติจนเป็นที่พึงพอใจของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน ได้รับรางวัลระดับชาติ ทั้งผู้เรียน ครู ผู้อำนวยการ และสถานศึกษา อาทิเช่น โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติในการยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบระดับชาติ เพิ่มขึ้น3%โรงเรียนได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบ จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม โรงเรียนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในการดำเนินการทางการเงินและการบัญชีจากต้นสังกัด ผู้อำนวยการได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ จากความรู้ความสามารถและประสบการณ์ ผู้อำนวยการปราโมทย์เทพกูล ขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาอย่างเต็มกำลังความสามารถ นำพาโรงเรียนนาแกพิทยาคม สู่ความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ